ผู้ปฏิบัติงานครับเป็นที่ปรึกษานะครับสำหรับโครงการนี้นะครับขอเรียนเชิญครับท่านประธานก่อนนะครับเรียกว่าโฟกัสกรุ๊ปนะครับเพื่อให้ความเห็นไปประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการบูรณาการการทำงานของหน่วยงานภาคีตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ครอบคลุมกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นะครับนี่คือชื่อหัวข้อจริงๆมีอีกหกบรรทัดนะครับเราตัดออกไป ไม่งั้น backdrop ท่านจะ
ถึงภาคีเครือข่ายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมประชุมกลุ่มย่อยในวันนี้นะครับ ขออนุญาต ดำเนินรายการนะฮะ สื่อที่ก่อตั้งขึ้นมาได้ เจ็ดแปด ปีแล้วนะฮะ แล้วก็มีบทบาทที่สำคัญในการ ช่วยกระตุ้นนะครับให้เกิดการตระหนักรู้ รวมถึง บุคลากรด้วยนะฮะจึงเป็นที่มาให้มีโครงการอันนี้เกิดขึ้นนะครับ ทั้งใช้ผลิตแล้วก็บริโภค อย่างมากมายเลยนับตั้งแต่เรามีระบบอินเทอร์เน็ต และเรามีมือถือ เราในเชิงตัวบุคคล ตรงที่บางครั้งเราก็มี อคติในใจอยู่เหมือนกันช่วยกลั่นกรองนะครับ เรื่องของความถูกต้องแม่นยำ แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วเพราะว่ามันวิ่งตรง ได้ กล่าวทักทายทุกท่านไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเสริมสร้างพลังตรงนี้เพื่อให้เกิดการทำงาน ไปให้ช่วยกัน ให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น นะครับอย่างน้อยๆกิจกรรมวันนี้ก็น่าจะ ส่งการรวบรวมแล้วก็เผยแพร่ จัดทำเป็นรายงานรวมถึงนำเสนอผ่านทางสื่อ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่สละเวลาแล้วก็กรุณาให้เกียรติกับโครงการนะครับได้มาร่วม สื่อแล้วก็ภาคประชาชนต่อไปนะครับในหัวหน้าโครงการก็คงต้องขอ กล่าวขอบคุณแล้วก็ขอขอเปิดโครงการนี้นะก่อนจะให้แสดงความเห็นเนี่ยอยากอยากขอข้อมูลก่อนได้ไหมนะฮะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะขอใช้เวลาตรงนี้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับไปยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย นะครับในทางวิชาการก็มีการบันทึกเอาไว้แล้วว่ามีการใช้วิทยุเนี่ยในการ สร้างกระแสนะครับปลุกระดม ในยุโรปนะครับ ก็ ก็ถูกกล่าวหาจากฝ่ายของฝ่ายตรงข้ามที่เป็นสังคมนิยมเหมือนกันว่าใช้สื่อในการ พรอพากันด้าอีกแบบหนึ่งเหมือนกันโดยใช้สังคมของทุนนิยม
จะกลายเป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะในการขับเคลื่อนเวทีระดับชาติต่อไปนะคะเพราะว่าสิ่งที่เป็นข้อเสนอในเวทีวันนี้จะถูกเอาไปสังเคราะห์ต่อเพื่อที่จะนำเสนอให้เป็นกลไกชาติ แล้วยังตอนนี้ล่าสุดนี้ก็ยังมีกรณีอาหารเสริมอีกซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในรายละเอียดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนปรับปรุงแล้วก็ไปทำให้เป็นงานวิชาการแล้วก็มีประโยชน์ต่อประเทศต่อไปนะคะ คราวนี้ในคำว่าแนวทางการบูรณาการการทำงานภาคีพวกเราในที่นี้คือภาคีนะคะของบุคคลสำคัญต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีคนนำไปบิดเบือนเราเรียกว่าเป็นข้อมูลที่แฝงเจตนาร้ายนะคะไม่สามารถจะไปแก้ไขได้หมดนะอาจารย์วินเนาะเพราะว่าบางทีอาจารย์วินเชิญเสริมเลยค่ะ
ปิดกั้นก็ไม่ได้จะไปควบคุมก็ลำบากนะครับ
ควบคุมลำบากปิดกั้นก็ไม่ได้ใครส่งก็ไม่รู้ ใช่ไหมคะ อันนี้คือปัญหาของเราตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็
โอเค ครับผมโครงการนี้นะครับก็จับมือกันระหว่างกองทุนสื่อนะครับกับ นิด้า ความมุ่งหวังก็คือว่าเราจะเดินสายไปทั่วประเทศเลยจัดเวทีประชุมกลุ่มย่อยวันนี้เราอยู่ที่ชลบุรีถือเป็นตัวแทนของภาคตะวันออกนะฮะ หลังจากจบวันนี้แล้วเนี่ยเราอยากจะได้ข้อมูลเป็น องค์ความรู้ขึ้นมาจากผู้เข้าร่วมทุกท่าน แล้วเราก็จะนำความรู้ตรงนี้เนี่ยไปสกัด เพื่อให้ได้เป็นข้อมูลทำรายงาน ข้อที่สองคือ เราต้องการกระตุ้นให้เกิดการ ร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างภาคีเครือข่ายจะเห็นว่าผู้เข้าร่วมเนี่ยมีมาจากหลากหลายสาขาจากหลายหลากหลายวงการทั้งนักวิชาการทั้งสื่อมวลชนทั้งภาคประชาชน ครับมูลนิธิต่างๆมากมายอย่างน้อยๆวันนี้มาพบปะกันแล้วเนี่ยก็จะได้รู้จักแล้วก็อนาคตข้างหน้าก็จะสามารถร่วมมือกันได้เราจะทำแบบนี้ครับทั่วประเทศเลย เราไปภาคเหนือมาแล้วภาคตะวันออกเสร็จเราก็จะไปภูมิภาคอื่นๆอันนี้เป็นความมุ่งหวังของโครงการในวันนี้ครับ
อาจารย์คะความแตกต่างที่ผ่านมาที่เราไปภูมิภาคอื่นๆปัญหาที่พบหลักๆในเรื่องของการเสนอข่าวหรือการหลอกลวงมันมีปัญหาอะไร
ในเชิงพื้นที่นะคะก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะคะเพราะว่าเป็นปัญหาระดับชาตินะก็คือเรื่องของ สื่อออนไลน์หลอกลวงในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะคะแม้กระทั่ง ในเรื่องของตอนนี้เรื่องการเงินค่อนข้างมาแรงแล้วก็เรื่องของสุขภาพเรื่องของอาหารเสริม แล้วก็เรื่องของขายของออนไลน์นะคะซึ่งตอนนี้เกือบจะทุกภาคเลยเป็นเป็นแบบว่ามีประเด็นปัญหาร่วมกันนะคะ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากจบสัมมนาทุกภูมิภาคแล้วเนี่ยค่ะ อนาคต โครงการนี้จะเกิดประโยชน์อะไรกับประชาชนในภาคเหนือบ้างคะ
เกิดประโยชน์แน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นการทำงานร่วมกันของภาคีเครือข่ายทั้งนักวิชาการนะคะแล้วก็เครือข่ายในพื้นที่แล้วก็ประชาชนทั่วไปซึ่งข้อมูลเหล่านี้เราจะไปพัฒนานะคะเป็นกลไกระดับชาติในการที่จะทำงานในการที่เราจะ ต่อสู้กับข้อมูลลวงข่าวลวงต่างๆนะคะเป็นกลไกในการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วหลังจากการพัฒนานี้เกิดขึ้นเราก็จะนำเสนอให้กับกองทุนสื่อเพื่อให้องค์กรอื่นๆเนี่ยมาเชื่อมประสานในการทำงานในเชิงนโยบายต่อไปนะคะซึ่งกลไกตัวนี้จะมีประโยชน์มากค่ะเพราะข้อเสนอของเราจะนำไปสู่การพัฒนาระดับชาติและระดับสากลต่อไปเราก็จะเชื่อมกับองค์กรระดับระดับชาติด้วยนะคะก็คือโคแฟกนะคะชัวร์ก่อนแชร์แล้วก็องค์กรอื่นๆกระทรวงนะคะมาร่วมงานร่วมงานกันในการพัฒนาเรื่องนี้ต่อไปค่ะเพราะฉะนั้นเสียงสะท้อนจากพวกเราทุกคนก็จะกลายเป็นนโยบายระดับชาติและระดับสากลต่อไปค่ะเพราะฉะนั้นถือว่าวันนี้เนี่ยเราได้มาร่วมมือร่วมใจกันสะท้อนเสียงของเราไปสู่ภาครัฐค่ะ